สวัสดีครับเพื่อนๆกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับ Channel Daddy Cooking ครับวันนี้ Daddy จะมาชวนเพื่อนๆทำเมนูเค้กกล้วยน้ำว้าครับสูตรนี้เนื้อเค้กแน่นเนียนนุ่มละมุนรสชาติหวานหอมเนื้อสัมผัสคล้ายๆเค้กกล้วยหอมเลยนะครับแต่จะแตกต่างตรงที่กลิ่นจะไม่แรงเหมือนเค้กกล้วยหอมครับเราเพิ่มความอร่อยโดยการโรยเม็ดมะม่วงหิมพานต์ป่นแล้วก็ช็อกโกแลตเข้าไปนะครับก็ช่วยให้เมนูนี้อร่อยลงตัวขึ้นมากๆเลยครับถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนแล้วก็วิธีการทำไปพร้อมๆกันเลยครับ ขั้นตอนต่อไปเรามาดูส่วนผสมที่เราใช้ในวันนี้ครับอย่างแรกจะเป็นแป้งเค้ก300 กรัมน้ำตาลทราย250 กรัมเนยสดชนิดจืด180 กรัม กล้วยน้ำว้าสุกงอม300 กรัมเราใช้กล้วยน้ำว้าที่มีเปลือกสีดำคล้ำแบบนี้เลยนะครับก็จะได้กล้วยที่หวานหอมครับต่อไปเป็นไข่ไก่เบอร์2 3 ฟองผงฟู1ช้อนชาเกลือครึ่งช้อนชาเบกกิ้งโซดา1ช้อนชาแล้วก็น้ำมะนาว1ช้อนชาครับต่อไปเป็นนมข้นจืด125 กรัมแล้วก็ตกแต่งหน้าด้วยเม็ดมะม่วงหิมพานต์ป่น100 กรัมแล้วก็ช็อกโกแลต compound 100 กรัมครับข้อมูลส่วนผสมทั้งหมดนี้ Daddy ฝากไว้ให้เพื่อนๆใต้คลิปแล้วนะครับ เรามาเริ่มทำกันเลยนะครับขั้นแรก Daddy นำนมข้นจืดมาผสมกับน้ำมะนาวพักทิ้งไว้ก่อนนะครับขั้นตอนต่อไป Daddy ก็จะนำกล้วยน้ำว้าที่สุกงอมเนี่ยมาปอกเปลือกแล้วก็หั่นเป็นชิ้นเล็กๆเตรียมที่จะบดให้ละเอียดครับ วันนี้เราใช้กล้วยน้ำว้าที่สุกงอมแบบนี้เลยนะครับสังเกตว่าเปลือกเนี่ยจะเป็นสีดำคล้ำแบบนี้เลยนะครับเราก็จะได้กล้วยน้ำว้าที่หวานหอมครับ นี่นะครับเราก็ปอกเปลือกแล้วก็หั่นให้เป็นชิ้นเล็กๆครับเวลาเราบดเนี่ยมันก็จะได้ละเอียดง่ายขึ้นครับสูตรนี้เหมาะสำหรับคนที่ไม่ชอบกลิ่นแรงๆของเค้กกล้วยหอมนะครับแต่เนื้อสัมผัสเนี่ยคล้ายๆกับเค้กกล้วยหอมเลยครับ เราก็บดกล้วยให้ละเอียดเลยนะครับ เสร็จแล้วเราก็พักทิ้งไว้ก่อนนะครับขั้นตอนต่อไปเรามาผสมแป้งกันครับ Daddy นำแป้งเค้กผงฟูเบกกิ้งโซดาแล้วก็เกลือนำมาร่อนใส่ลงในโถตีเลยครับ เสร็จแล้วเราก็เติมน้ำตาลทรายแล้วก็เนยสดชนิดจืดลงไปครับ จากนั้นเราใช้หัวตีใบไม้ตีด้วยความเร็วต่ำให้ส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันครับ เราตีไปเรื่อยๆจนแป้งเนี่ยมีลักษณะคล้ายๆเม็ดทรายเลยครับ นี่นะครับพอเราตีจนส่วนผสมเข้ากันแล้วตัวแป้งก็จะร่วนคล้ายๆเม็ดทรายแบบนี้เลยครับ เราก็ปาดโถสักหนึ่งรอบนะครับจากนั้นเราก็เติมกล้วยน้ำว้าบดใส่ลงไปครับ ขั้นตอนนี้เพื่อนๆลองสังเกตดูนะครับว่าเนยไม่เป็นก้อนก็ถือว่าใช้ได้ครับ พอเราใส่กล้วยน้ำว้าบดลงไปแล้วเราเปลี่ยนเป็นความเร็วปานกลางตีไปเรื่อยๆจนส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันครับ พอส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันดีแล้วเราก็หยุดปาดโถ1รอบครับ ปาดตรงขอบแล้วก็ปาดให้ถึงก้นโถเลยนะครับส่วนผสมจะได้เข้ากันได้ง่ายขึ้นครับ พอเราปาดโถเสร็จเรียบร้อยแล้วขั้นตอนต่อไปเราจะเติมไข่ไก่ลงไปทีละฟองครับ เติมลงไปแล้วก็ตีต่อด้วยความเร็วปานกลางนะครับจนส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันครับ เราต้องแน่ใจว่าไข่ฟองแรกเนี่ยเข้ากันดีแล้วนะครับเราถึงจะใส่ฟองที่2ลงไปครับ พอเราใส่ไข่ไก่ครบ3ฟองแล้วเราก็ตีต่อให้ส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันครับ พอส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันดีแล้วเราก็หยุดปาดโถอีก1รอบครับ ปาดตามขอบแล้วก็ปาดให้ถึงก้นโถเลยนะครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะนำนมข้นจืดที่เราผสมน้ำมะนาวมาใส่ลงไปครับ จากนั้นเราก็ตีต่อด้วยความเร็วปานกลางให้ส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันจนเป็นเนื้อเดียวกันเลยครับ พอส่วนผสมเข้าจนเป็นเนื้อเดียวกันแล้วเราก็หยุดปาดโถอีก1รอบครับ เหมือนเดิมเลยนะครับปาดตามขอบแล้วก็ปาดให้ถึงก้นโถเลยนะครับ เสร็จแล้วขั้นตอนสุดท้ายเราตีด้วยความเร็วต่ำประมาณ30วินาทีเพื่อให้ส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันครับ พอเราตีครบ30วินาทีแป้งของเราก็เสร็จเรียบร้อยครับ แดดดี้ก็จะใช้ไม้พายเนี่ยปาดเก็บความเรียบร้อยอีกทีหนึ่งนะครับปาดตามขอบแล้วก็ปาดให้ถึงก้นโถแล้วก็คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันครับ เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยสำหรับแป้งเค้กแล้วนะครับ วันนี้แดดดี้ใช้ถาดฟอยล์เบอร์ 4007 ขนาด 480 มิลลิลิตรเป็นพิมพ์ในการอบนะครับตัวพิมพ์ก็จะมีฝามาให้เลยนะครับเวลาเราอบเสร็จแล้วเราก็สามารถปิดฝานำไปขายหรือนำไปทานได้เลยนะครับอันนี้ก็จะสะดวกมากๆเลยครับ ขั้นตอนต่อไปแดดดี้ก็จะตักเค้กใส่ลงในพิมพ์นะครับใส่ลงไปประมาณ3ใน4ของพิมพ์ครับ เราเผื่อด้านบนไว้เวลาเราอบเนี่ยตัวเค้กก็จะฟูขึ้นมาเต็มพิมพ์พอดีเลยครับ วันนี้เราจะตักได้ทั้งหมดประมาณ5พิมพ์เลยนะครับ ขั้นตอนต่อไปแดดดี้จะนำพิมพ์มาเคาะประมาณ 4-5 ครั้งเพื่อไล่ฟองอากาศตัวเนื้อเค้กจะได้แน่นขึ้นครับ จากนั้นเราก็จะตกแต่งหน้าด้วยเม็ดมะม่วงหิมพานต์ป่นครับเสร็จแล้วก็โรยด้วยช็อกโกแลตเพิ่มความอร่อยไปอีกชั้นหนึ่งครับ ตัวเค้กกล้วยเนี่ยเข้ากับช็อกโกแลตมากๆเลยนะครับ พอโรยช็อกโกแลตเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็เตรียมเข้าเตาอบได้เลยครับ วันนี้แดดดี้จะอบที่อุณหภูมิ 160 องศา เปิดไฟบนล่าง เปิดพัดลม ใช้เวลาอบประมาณ 30 นาทีครับ ก่อนที่เราจะอบขนมเราจะต้องวอร์มเตาไว้ก่อนอย่างน้อยประมาณ 10 นาทีนะครับ พอเราวอร์มเตาครบ 10 นาทีแล้วเราก็นำเข้าเตาอบได้เลยครับ แดดดี้จะอบถาดตรงกลางนะครับ จะได้โดนไฟบนกับไฟล่างเท่าๆกันครับ พอเราอบครบ 30 นาทีเค้กกล้วยของเราก็สุกเรียบร้อยครับ เราก็นำออกจากเตามาพักทิ้งไว้ให้เย็นได้เลยครับ พอเย็นเสร็จแล้วเราก็สามารถปิดฝานำไปทานหรือนำไปขายได้เลยครับ เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับสำหรับเมนูเค้กกล้วยน้ำว้าครับ สูตรนี้เนื้อเค้กนุ่มแน่นเนียนละมุนรสชาติหวานหอมคล้ายๆกับเค้กกล้วยหอมเลยนะครับ แต่จะแตกต่างตรงที่ไม่มีกลิ่นของกล้วยหอมนะครับ เหมาะสำหรับคนที่ไม่ชอบกลิ่นแรงๆของกล้วยหอมนะครับ สูตรนี้ก็ตอบโจทย์มากๆเลยครับแล้วที่สำคัญคือใช้กล้วยน้ำว้าเนี่ยต้นทุนก็จะถูกลงไปอีกนะครับ เราก็ได้ความอร่อยไม่แพ้กันเลยครับ เราโรยหน้าตกแต่งด้วยเม็ดมะม่วงหิมพานต์ป่นแล้วก็ช็อกโกแลตนะครับ ช่วยเพิ่มความหอมอร่อยให้กับเค้กกล้วยน้ำว้าของเราได้อีกเยอะเลยนะครับ เพื่อนๆก็ลองนำไปทำทานกันดูนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ Daddy ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของพวกเราด้วยนะครับหรือถ้าเพื่อนๆอยากมีส่วนในการสนับสนุนช่องเรานะครับ เพื่อนๆสามารถกดปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณใต้คลิปด้านล่างนี้ได้เลยครับ สำหรับวันนี้ Daddy ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ